สวัสดีคร
สั
บ
วัสดีค่ะวันนี้ก็จะมา
สวัสดี วันนี้เราจะมาแจกของรางวัลแจกอะไรนะ
แจกขอ ง แจกของค่ะ แจกสัตว์แล้วก็ผลไม้ต่างๆค่ะ
สำหรับผู้ที่กดติดตามช่อง YouTube ช่องอะไรเอ่ย123 Kid ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใครที่กดติดตามช่อง 123 Kid ของเรา เราจะแจกผลไม้นะครับ ราคาพันล้าน
ใช่
แล้วก็สัตว์เลี้ยง ใช่ไหมมีสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค ป่ะเดี๋ยว เรา ไปหาผู้ติดตามผู้โชคดีกันนะ
ใช่ค่ะ
ใครที่กดติดตามเราเดี๋ยวเราแจก ใช่ไหมคะ
ใช่
ในเกมปลูกสวนใช่ไหมมีอะไรบ้างไหนโชว์ก่อนไหนโชว์ก่อน
ใช่ค่ะ อื
ไหนโชว์ของก่อนมีอะไรบ้าง
ม นี่ค่ะนี่นะคะ
โชว์ของก่อน
หนูขอโชว์สัตว์ก่อนนะคะ
สัตว์ก็สัตว์
ก็จะมีเป็น
โอ
สีน้ำตาลแล้วก็โอ๊ยคุณพ่อบังหนูค่ะ
้
แล้วก็มีผึ้งขาวแล้วก็มีผึ้งขาวสองตัวนะคะ แล้วก็มี นก หรือว่าเป็ดนั่นเอง แล้วก็มีหนู มีอันนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็ดอีกละ นี่ก็ตัวสีน้ำตาล นกฮูกย่าง กระต่าย ผีเสื้อ นี่อันนี้ก็ผีเสื้อค่ะอันนี้ไม่ใช่
ผีเสื้อด้วย
อันนี้มันเป็นนกฮูกตอนกลางคืนค่ะ นี่ก็เป็นผีเสื้อ อันนี้ก็เป็นแบบ ผึ้ง เฉยๆค่ะ แต่มันเป็นตัวต่อเลโก้ อันใหญ่มาก อันนี้ก็เป็น เป็ดอีกละ ต่อไปเป็นผลไม้
โอ้โห ใหญ่เลย
นี่แหละ
โอเค ป่ะ เดี๋ยวสำหรับ เด็กๆคนไหนที่ เล่นปลูกสวนอยู่แล้วก็อยากได้ผลไม้อย่าลืมกดติดตามช่อง123 Kid ด้วยแล้วกันเนาะโอเค
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเราไปตามหาผู้โชคดีกันป่ะ ไปยังบ๊ายบาย
บ๊ายบาย